สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับพี่เก๋และไทยเอ็กตร้าพลัสนะคะ และเรามาอยู่กันที่นี่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี กับสองท่านนี้ก็คือพี่สมคิดและพี่เตือนใจสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับที่ได้มาเยือนครับผม
อ่าวันนี้เก๋ยินดีดีใจมากๆที่ได้มาเยือนถิ่นนะคะ
ค่ะ
ครับ
เกษตรกรชาวชลบุรีเนาะแล้วก็ที่นี่บ่อทองใช่ไหมพี่สมคิด
ครับอำเภออำเภอบ่อทองครับผม
อำเภอบ่อทองใช่ไหมคะ
อำเภอบ่อทองค่ะ
อืม
พื้นที่ของเราเนี่ยในในบ่อเรามีทั้งหมดเท่าไหร่จำนวน
แปด
จำนวนแปดบ่อ
แปดบ่อค่ะ
แปดบ่อใช่ไหมคะแล้วแปดบ่อนี้ก็คือมีการเลี้ยงหมุนเวียนกันตลอดเวลาไหมหรือว่า
ครับผม ครับผม ก็ค่อนข้างจะตลอดเรื่อยๆมันก็ขาดมั่งแต่ว่าก็มี มีเรื่อยๆนะผม
อืม
เพราะว่าชั่วโมงนี้มัน ไปเป็นตาม step มันอะ อันไหนขึ้นไปพอตากบ่อสักพักหนึ่งเราก็
อืม
หมุนเวียนกันไปเนี่ยค่ะ
หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะ
ก็เอาจริงๆวันนี้ที่ได้มาเยี่ยมเยียนกันเนาะเพราะว่า
ครับ
ทั้งสองท่านเนี่ยใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสก็จากที่ได้คุยกันมาแล้วเล็กๆน้อยๆนะคะคุณผู้ชมก็คือทั้งพี่สมคิดและพี่จันใจเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะพอมาใช้ปุ๊บเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดีค่ะผลตอบรับดีมาก
ก็ดีดีครับถือว่าดีถือว่าเยี่ยมมาก
อืม
เพราะว่าเราใช้เรายังเรายังทำได้ขอบเพิ่มขึ้นเรา
ค่ะ
อ่ะฮะ
เลี้ยงกุ้งได้เพิ่มขึ้น
อ่ะฮะ
สีดีขึ้นแล้วก็ไซส์ไซส์
เนื้อแน่น
ไซส์ไซส์ใหญ่ขึ้น
ตัวไม่หลวม
อืม
ถึง
เนื้อแน่น เนี่ยค่ะ
อืมเนี่ยเห็น
เราสามารถทำไปได้ถึงสามสิบกว่าตัวเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคเราก็พอใจตรงนี้ไง
ค่ะ
อืม happy แล้ว
ครับผม
แล้วเรื่องเรื่องรายได้มันมากกว่าเดิมไหมคะ
ก็ถือว่าดีขึ้นไงเพราะว่าทำเราทำไซส์ใหญ่ขึ้นเราก็ได้ปริมาณราคาเพิ่มขึ้นน้ำ
อันนี้
ใช่ไหม
หนักเพิ่มขึ้น
อ่า
ถือว่าโอเคตรงนี้จุดหนึ่งเพราะว่าเราเราสามารถ คือไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นไงใช้ตัวนี้ตัวเดียวสบายเลย
อืมนะคะก็คือเอาอยู่เลยทีเนี้ย
ครับ
ถามนิดนึงตอนนี้เรามาอยู่กันหน้าบ่ออัน บ่อหลักเลยไหม
ก็มันก็ไม่ใช่มันก็เรื่อยๆอ่ะมันเวียนไปครับครับ
วนๆกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
อา
ผมไม่
คะ
ใช่ค่ะ
บ่อหลักไม่ได้มันก็มีหลายบ่อมันก็วนตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ขึ้นตัวนี้ลงตัวนี้ลงตัวนี้ขึ้นนะครับผม
สลับกันไปได้ข่าวว่าพี่สมคิดอ่ะคือมีแนวทางในการเลี้ยงกุ้งแบบประหยัดต้นทุนไหม
อืม ครับ ก็คงต้องประหยัดเพราะชั่วโมงนี้ราคากุ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคากุ้งเนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ต้องทำ
ยังไงเราเรายังไงบ้าง อืม
หนึ่งเราก็ต้องทำ
อะไร อะไรที่ประหยัดที่สุด
ทำอะไร save ต้นทุน สองเราก็จะใช้ธรรมชาติรักษาคือเราไม่นี่เอาแบบธรรมชาติ
ไม่ใช้สารเคมีอะเนาะ
อือฮึ
เคมีเราไม่ได้ผ่านเลยอ่ะ
ไม่ใช้เคมีเลยเลี้ยงกุ้งแบบปลอดสาร
ครับ
ใช้
นะคะ
อ่
จุลินทรีย์
สาเหตุ
า
ด้วย
ที่เลือกไทยเอ็กตร้าพลัสก็คือเราเป็นแร่ธาตุธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ no no สารเคมีใดทั้งสิ้นนะคะก็คือตามสโลแกนเลยเลี้ยงกุ้ง
อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยเนาะกับไทเอ็กตร้าใช่ไหมเข้าทางและทีนี้เอ่อที่มองไปเนี่ยคืออันนี้มีการแต่งสีน้ำอะไรบ้างไหมคะ
มันเข้าทางเรา อืม
ก็อันนี้ก็ใส่สีน้ำธรรมชาติปกติ
อืม
ข้างๆเราก็เอาน้ำเกลือฉีด
อืมความเค็มเป็นไงอ่ะแบบ
ความเค็มประมาณหนึ่ง หนึ่งสองแค่นั้นเอง
ก็ถือว่าไม่
แล้วก็หยอดไทยเอ็กต้าไปเรื่อยๆ
ต้องต้องต้อง
ตอนลงก็ใส่ไทเอ็กต้าอ่า
ต้องเพิ่มแร่ธาตุเนาะใช่ไหม
ก็นี่ไงไทยเอ็กต้าเพิ่มไปเรื่อยๆ
ตอนลงลูกกุ้งก็ใส่ไทเอ็กต้าไป ก็ใส่ไปเรื่อยๆตาม
อืม
step ยิ่งยิ่งไซส์ใหญ่สี่สิบสี่สี่ห้าสิบสี่สิบสามสิบกว่านี่ต้องแบบ เกือบจะ
ตามไปตลอด
เกือบจะทุกวันนะนะเกือบจะทุกวัน
เพราะว่า
อืม
อ่ะที่จะต้องใส่อ่ะ
วันละลูกวันละลูกก็แล้วแต่เราใส่ไปวันละลูกต่อบ่อนะ
อ่าเกือบจะทุกวันเลยอ่ะที่ใส่
อืมก็
ใส่ตอนเย็นอะไรประมาณเนี้ยต่อบ่อ
ถ้ากุ้งไม่กินอาหารปุ๊บเราก็ใส่ไทเอ็กต้าไว้ก่อน
อ่า
<laughs> เป็นไงเมื่อกี้พูดว่าอะไร
คิดอะไรไม่ออก ใส่
<laughs> เป็นไงคิดอะไรไม่ออกเป็นไง
คิดอะไรไม่ออกไทเอ็กต้า
ไทยเอ็กต้าครับเอ
<laughs> เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ก่อนที่จะมาถ่ายวิดีโอนะคุณผู้ชมพี่เตือนบอกว่า
อ
ก็เนี่ยง่ายๆคิดอะไรไม่ออกก็
ไทเอ็กต้าไว้ก่อน
ไทต้าเลยใส่ไปใส่ลงไป
ไม่ใช้แล้วมันได้ดีนะครับผมเพราะว่ามันได้ลดไซส์ไปเรื่อยๆเพราะว่ายิ่งใหญ่อย่างเงี้ยเพราะยิ่งใหญ่ยิ่งดูแลยากเพราะบ่อเรามันก็คือนานวันนานวันหมายถึงว่าอายุวันมันนานขึ้นของเสียของอะไรมันก็เพิ่มขึ้น
อืม อืม
เราก็ใส่แร่ธาตุลงไปช่วยให้เขาเขา
แข็งแรง
กระตุ้นให้ลอกคราบลดลงมาไซส์ลดลงมาเรื่อยๆไงเราจะได้ไปต่อได้
อืมบ่อของพี่สมคิดเดี๋ยวพี่เตือนใจเนี่ยคือเราเน้นเรื่องของการประหยัดต้นทุนการผลิตแล้วก็เลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติแล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นว่าเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะโซลา
คะ
อันนี้ได้ได้กลางวันส่วนหนึ่งกลาง
ร์เซลล์ประหยัด
อืม
วันกลางวันเราก็ประหยัดเพราะเราไม่ต้องไปเสียค่าพลังงานอันนี้ก็คือลงทุนเจ็บแต่จบ ผลเดียวเนาะ
อืม เจ็บแต่จบค่ะ
เพราะว่าเออ